เสียงขู่คำรามของเจ้ามณี แมวขาวมณีตาสองสี ดังก้องศาลาวัดป่าทุกเที่ยงคืน สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานศพไร้ญาติของคุณตาบุญมี ทุกสายตาจับจ้องไปที่แมวตัวโปรดของผู้ตาย ที่ยืนกางเล็บพ้องขน ขู่กรรโชกใส่ความว่างเปล่าหน้าโลงศพ ชาวบ้านต่างซุบซิบว่ามันเห็นวิญญาณเฮี้ยนหรือเป็นลางร้าย จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ศาลา สัปเหร่อเตรียมจะไล่มันออกไป เพราะกลัวชาวบ้านแตกตื่น แต่หลวงพ่อเจ้าอาวาสสังหรณ์ใจบางอย่าง จึงสั่งให้เปิดกล้องวงจรปิดดูย้อนหลัง ภาพที่ปรากฏทำเอาทุกคนขนลุกชันไปทั้งตัว ในหน้าจอนั้นเผยให้เห็นกลุ่มเงาดำตะคุ่มคล้ายสัมภเวสีหิวโหย พยายามรุมล้อมโลงศพเพื่อแย่งชิงส่วนบุญของผู้ตาย แต่เจ้ามณีไม่ได้ขู่ด้วยความกลัว มันกำลังกระโดดตกและใช้ตัวเล็กๆ ขวางกั้นเงาร้ายเหล่านั้นอย่างสุดชีวิต ยอมเอาตัวเข้าแลกเพื่อปกป้องดวงวิญญาณเจ้าของอันเป็นที่รัก ไม่ให้ใครมารังแกแม้ร่างจะไร้วิญญาณ ความจริงเปิดเผยว่าแมวตัวนี้ไม่ใช่ตัวซวย แต่คือองครักษ์พิทักษ์วิญญาณที่กตัญญูข้ามภพชาติ ทำเอาชาวบ้านที่เคยรังเกียจต่างน้ำตาซึม และยกมือไหว้ด้วยความศรัทธาในหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของมัน